วันนี้พาผู้เสียหายนะครับ บ้านแชร์ร่ำรวยนะครับ ถูกเท้าแชร์อยู่ย่านหลักสี่ มาร้องกองปราบเพื่อมาร้องขอ ความเป็นธรรมครับ เนื่องจากคดียังไม่มีความคืบหน้า แล้วคาดว่าการเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยประมาณร้อยกว่าล้าน ผู้เสียหายก็ประมาณเป็นร้อยคน ก็เลยพาผู้เสียหายวันนี้รวบรวมเอกสารทั้งหมด เข้ามาร้องที่กองปราบ เพื่อให้สืบสืบเส้นทางการเงิน แล้วก็ดำเนินคดีกับเท้าแชร์รายนี้ครับ ก็เดี๋ยวมีขบวนการยังไง
ชื่อชื่อแชร์ว่าอะไรอะคะ
อ่าชื่อแชร์นะครับ ชื่ออ่าบ้านแชร์ร่ำรวยเงินทองนะครับ แชร์ชื่ออ่าคุณสถิธรนะครับปลูกจีนนะครับ เป็นเท้าแชร์ผู้เดียวครับผม
ลักษณะของการหลอกลวงเป็นยังไงบ้างคะ
ลักษณะการหลอกลวงก็คือว่าเชิญอ่าเชิญคนที่มาเล่นแชร์นะครับอ่าทั้งอ่าคนรู้จักแล้วก็ทางออนไลน์มาร่วมแชร์นะครับ ก็จะมีแชร์รายวัน รายสามวันรายอาทิตย์รายเดือนนะครับผมแล้วก็คือจะมีการประมาณว่ามีมือผี อ่ากุขึ้นมาเพื่อว่าจะเปียก่อนขอเปียก่อนเพื่ออะไรก่อนเพื่อเอาเงินไปหมุนครับ แล้วก็จะมีอ่าที่ว่า อ่าโป๊ะโป๊ะแตกเนี่ยคือวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมเดือนมกราที่ว่าลูกแชร์ต้องได้ทั้งหมดห้าวง ในวันเดียวกันนะครับ แล้วก็เท้าก็ติดต่อไม่ได้เลย
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ เห็นว่าเอ่อในแต่ละครั้งนะคะที่ที่เอ่อในแต่ละวงอ่ะเหมือนมีมือผีเข้ามาด้วยเหรอคะ
นี่คือเขาเหรอ
ใช่ครับก็คือมือผีก็คือ
จะโดนเขาฟ้องอีกไหมเนี่ย
อ่า ตอนที่ว่าโป๊ะแตกไปแล้วเนี่ยเราได้มารวมตัวกันเลยเราเลยรู้ว่าอ่าก็มีคนชื่อป้านวลชื่อเก๋เอ่อชื่อกี้ชื่อส้มเนี่ยไม่มีอ่าตัวจริงนะครับ แล้วก็บางทีก็มีขอเปียๆก่อนว่าอ่าคนนี้เดือดร้อนขอเปียก่อนนะ ใช้ชื่ออ่าบุคคลที่ว่าอยู่ในวงเนี่ยขอเปียๆก่อนเพื่อจะได้เงินออกไปครับ
ก็คือทำให้ทางในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยคือเราก็คือไม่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 ได้เงินตอนนี้คือเราต้องการเงินต้นคืน
ถูกต้องครับ ตอนนี้ที่รวบรวมมาคือว่าเฉพาะเงินต้นนะครับ เราขอแค่เงินต้นคืนอย่างเดียวพอ เพราะดอกเราไม่ต้องการแล้วครับใช่ครับ
เฉพาะของคุณนี่สูญไปเท่าไหร่คะเงิน
ของผมอยู่ที่สองแสนหนึ่งครับ
สองแสนหนึ่ง
ครับผม
ช่วงที่มันเริ่มเกิดเหตุนะคะที่เราเห็นพิรุธเนี่ยตั้งแต่ประมาณระยะเวลาประมาณช่วงไหนคะ
เดือนมกราครับที่เห็นชัดๆนะครับ เพราะว่ามีการตั้งแชร์ถี่ขึ้นนะครับ ตั้งแชร์เกือบทุกวันเลย ตั้งแชร์ขึ้นมาวงนี้วงนี้วงนี้เพื่อรวบรวมคนที่มาเล่น เพื่อเขาจะได้เช่าไปก่อนเบื้องต้นครับผม
แต่ละวงเนี่ยก็คือจะมีคนแตกต่างกัน
ใช่ครับก็จะมี
ลงทุนแตกต่างกัน
ใช่ครับก็จะมีวงขั้นต่ำสามหมื่นสี่หมื่นห้าหกหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่งแสนสองสองแสนสี่นะครับ
อืม ไม่รวมดอก
ไม่รวมดอกครับ อันนี้ก็คือว่าอ่าอันนี้คือว่าต้นนะครับ แล้วก็มีวงห้าแสนวงล้านก็มีครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
หลังเกิดเหตุก็คือติดต่อเขาไม่ได้ตั้งแต่ช่วงไหน
ไม่ได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มกราครับ
ยี่สิบสี่มกราคมแชร์เนี้ยค่ะที่เรารู้จักมันมีมานานหรือยังอะคะ
ใช่ครับ อ่า อ่าแชร์ตัวนี้ สี่ปีครับ ประมาณสี่ปี
สี่ปีในช่วงแรกๆยังปกติดี
นะครับ ช่วงแรกๆน่าจะปกติเพราะผมไม่เคยเล่นผมเพิ่งมาเล่นได้สี่ห้าเดือนเองครับ
สี่ห้าเดือนที่เพิ่งเกิดเหตุ
ใช่ครับ ใช่ครับก็โดนเลย ครับ
อ๋อค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้ในด้านของคดีจะยังไง
ก็ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวคงต้องฝากให้กองปราบเร่งรัดคดีให้แล้วก็ดูเส้นทางการเงินของเท้าแชร์เพราะคาดว่าแล้วความเสียหายเนี่ยมากกว่าร้อยล้านแน่เพราะนี่แค่ผู้เสียหายเบื้องต้นที่มาเนี่ยทุกคนก็เสียหายกันหมด นะครับก็นี่ก็เดี๋ยวต้องให้ทางกองปราบเขาเร่งรัดคดีให้นิดนึง
ค่ะ ผู้เสียหายคาดว่ามีจำนวนกี่คนคะในกลุ่มเนี่ยค่ะ
เกือบ
ร้อยกว่าคน
ในแชร์
ประมาณร้อยกว่าคนครับ
ร้อยกว่าคน
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้ที่มาก็ประมาณห้าสิบคนนะครับ
ความเสียหายประมาณร้อยล้าน ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเคสแบบต่างจังหวัดด้วยครับ เพราะว่าทีมผมเสนอว่า
คือยังมาไม่หมด
ใช่ครับที่มันเป็นออนไลน์
ยังไม่หมด
พวกเขาชวนเล่นออนไลน์อย่างเงี้ยก็เป็นต่างจังหวัดด้วยครับ
ยังมาไม่หมด
อ๋อ
ใช่
คือยังไงคะลักษณะพอได้รับการแนะนำก็ไปรวมกลุ่มกันในไลน์เหรอคะ
ใช่ครับเขาจะสมมติว่าอ่าใครสนใจปุ๊บเขาจะดึงเข้าไลน์ดึงเข้าไลน์เป็นเป็นไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มไลน์กลุ่ม
ในแต่ละวง โดยที่เขามีเท้าเป็นเท้าแชร์ของแต่ละกลุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะชื่อคุณชื่ออะไรนะคะเท้าแชร์
ชื่ออ่าชื่อเล่นชื่อคุณเก๋นะครับอ่าชื่อจริงชื่อสัสิธรผูกจีนครับ
เก๋เก๋
อืมโอเคนะคะ
ครับผม
ค่ะมีอะไร
โอเค
ใช่
อันนี้เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ไม่รวมต่างจังหวัด
ใช่เป็นตัวแทนที่ที่สะดวกเดินทางเข้ามาในวันนี้นะครับเป็นตัวแทนที่ที่พร้อมที่จะเข้ามาให้ปากคำสอบปากคำแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็จะรวบรวมข้อมูลเข้ามาส่งให้กับทางกองปราบอีกทีหนึ่งครับ
ก็ก็มีไปแจ้งความตามท้องที่แต่แต่ละ
อ๋อค่ะที่เหลือแจ้งไปแล้วค่ะแต่ว่าทางออนไลน์ออนไลน์ได้
หรือเปล่า
ใช่ครับแจ้งแจ้งความที่ที่ท้องที่แล้วหนึ่งแล้วก็แจ้งความออนไลน์แล้วด้วยครับและอันนี้ก็เลยรวมผู้เสียหายเนี่ยที่สะดวกเดินทางเข้ามาแจ้งความในวันนี้ครับ
ความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยประเมินประมาณร้อยล้าน
ร้อยกว่าล้านครับร้อยกว่าล้านใช่ครับผู้เสียหายร้อยสองร้อยคนครับ
ร้อยกว่าล้าน ค่ะ
เพราะมันมันมันเป็นการตั้งเท้าแชร์โดยที่ใส่ชื่อมามาแฝงอยู่ในในแต่ละวง
ครับ
เขาเรียกว่ามือผีใช่ไหมคะ
มือผีใช่ประมาณนั้น
ใช่
เหมือนกับว่าจะมาปั่น
นะครับอย่างยี่สิบคนก็มีคนของเขาเข้าไปก็สิบห้าคนเงี้ยแล้วก็หลอกผู้เสียหายเข้าไปอยู่อีกห้าคน
ปั่น อ๋อ
เพื่อที่จะเอาเงินต้น
พอหมดวงนี้เสร็จก็ไปตั้งอีกวงหนึ่ง
ก็จะเอาเงินต้น
ก็หลอกอย่างเงี้ยหลอกเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยจนวงรอบจนมาโป๊แตก
อืมอืม
ก็เลยถึง
โอเค
มีผู้เสียหายที่มาร้อง
ค่ะ
ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเชิญตัวแทนคนหนึ่งนะครับเข้าไปยื่นหนังสือก่อน
ตัวแทนขึ้นไปสามคนก่อนสามคน
สามคนแล้วก็เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวค่อยทยอยขึ้นทยอยขึ้น
ยื่นเรื่องทั้งหมด ไปอันนี้ของของเขาเขาขอคืน เดี๋ยว
พี่สาวเพื่อน
ไม่อีกใบหนึ่งที่อยู่หลัง
ใช่ครับพี่สาวเพื่อนผมรู้จักมาสาม
ไม่เอกสารอีกชุด
นี่นี่ เอกสาร
อ่าโอเคนี้ครับอันนี้
นี่นี่นี่อันนี้อันหลังอันหลังอ๋อ
อันนี้ผมเอาอันนี้อันนี้อันนี้
ติดต่อไม่ได้แต่
ไม่ไม่
ไม่รู้จัก
ค่อย
เดี๋ยว
มา เดี๋ยวค่อยทยอยขึ้นไปเดี๋ยว
ใช่ ไปเอาสามคนสามคนใครขึ้นมาก่อน
ขึ้นไปไหม ขึ้นไปไหม ไปสามตี
พี่เหรอดู